วันนี้สวนอิ่มสุข Happy Garden by B พามาชม ปลูกสะระแหน่ในน้ำนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ
สะระแหน่ในน้ำค่ะ
จะ
คืออันดับแรกก็
วิธีทำ
เด็ดชำเลยค่ะ นี่เพิ่งเด็ดชำไปเมื่อกี้นี่ยังเหี่ยวอยู่
อ๋อ อ๋อค่ะ
เนี่ยตัดนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ตัดเดี๋ยวตัดให้ดู กรรไกร
เดี๋ยวคอยดูวิธีทำนะคะ ว่าพี่เขาทำยังไง จ้ะ
ตัดข้อนี้เลยค่ะเลือกตัดข้อ
งามมากเลย จ้ะ
แล้วทีนี้มันจะมีข้อตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้ออก
ค่ะ
ตัดตรงนี้ออก แล้วทีนี้เราก็
เหลือตัด
เหลือข้อนี้ค่ะ เหลือข้อนี้
เหลือข้อนี้เอาไว้ข้างบนจะเหลืออยู่3 คู่ใช่ไหมคะ
ทีนี้ จ้าก็เหลืออยู่เนี่ย
1 2 3
3 ใบข้างบน
จ้ะ 3ใบข้างบนนะคะ
แล้วทีนี้ก็เอา
ค่ะ
มันจะมีฟองน้ำค่ะ
มีฟองน้ำลักษณะนี้เราจะใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะฟองน้ำ
ค่ะ จุ่มลงไปใส่น้ำค่ะ
นี่ฟองน้ำนี่ข้อนี่จะเป็นข้อ
มองเห็นข้อไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะข้อมัน
ค่ะ มองข้อตรงนี้นะคะ เราต้องเหลือแบบนี้นะคะ เวลาเราจะ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการให้ เขาแตกรากใช่ไหมคะ
แล้วก็นี่ พัน ทีนี้มันจะแตกรากออกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
อ๋อ เวลาพันต้องพันขึ้นข้างบนข้อใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ข้างบนข้อ
ค่ะ
เอาข้อไว้ข้างล่าง ทีนี้ ใส่ถ้วย
ค่ะ
มันเหลือหน่อยนึง
ค่ะ จะเหลือมองเห็นนะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็
ก็มาลงในน้ำค่ะ
ทำไปเลยค่ะ ลงในน้ำ
มองเห็นไหมคะ คุณมือกล้อง มองเห็นไหมคะ
<laughs>
เห็นนะคะ ค่ะ
แต่ก่อนนี้ก็สวย และทีนี้ก็ตัดออกไปปลูก ข้างนอกด้วยช้ำขยายพันธุ์ข้างนอกมันก็เลยเหลือห่างๆค่ะเดี๋ยวจะ
ค่ะโอ้สวยมากเลย สุดยอดอ่ะ
ยกให้ดูค่ะ ยกดูข้างล่าง
ได้ไหม
ร
โอ้
ากเขาจะสวย
ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
อันนี้ประมา
น้ำออกสีชมพูส้มๆเนาะ
ณเดือนกว่านี่แหละถาดนี่ประมาณเดือนกว่า
ประมาณกี่วันคะ
นี่ประมาณ35 วัน
อ๋อ35 วัน
ยังไม่นานค่ะ ยังไม่นานเพิ่งปลูก
ค่ะ ค่ะ35วัน นะคะ เราก็แนะนำวิธีทำไปแล้วเนาะ
3-4 วันรากมันก็งอกแล้ว มันทำง่ายค่ะ ทำง่ายมาก
ค่ะ อย่างเขาเหี่ยวงี้เราไม่ต้องตกใจใช่ไหมคะ หรือยังไงทำไมมันเหี่ยว
ไม่ต้องตกใจค่ะตอนแรกๆมันก็เหี่ยวธรรมดามันเหี่ยว
แล้วมันเหี่ยวแล้วกี่วันเขาถึงจะฟื้นมาคะเขาถึงจะ
ก็ประมาณ5 วัน 5-6 วันเขาจะฟื้น
อ๋อ ค่ะ ตัดแบบนี้
แต่รากก็จะออกก่อนฟื้นนะรากก็จะออก
ค่ะ
ยังไม่ฟื้นรากมันก็ยังออกอยู่
ค่ะ ในระยะที่เราจะปลูกตรงนี้เราจะต้องใช้ต้นพันธุ์ที่มีอายุกี่วันขึ้นไปคะ ถึงจะมาทำกิ่งพันธุ์ใน ขั้นตอนต่อไปอะค่ะ เราต้องใช้กี่วันคะเป็นอย่างต่ำ
คือ ถ้ามันยาวมันยาวพอตัดได้เราก็ตัดเลยค่ะ
กิ่งพันธุ์ของเรา
ถ้ามีประมาณนะ
ประมาณสักคืบไหมคะ
จ้า
ยาวประมาณสักคืบหนึ่งก็สามารถใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็ยาวประมาณคืบหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ประมาณนี้แล้วก็ตัดได้
ให้เราสังเกตต้นที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ความยาวของต้นที่เราปักชำไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะสมบูรณ์ค่ะ จ้า จ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วให้มันมีสามข้อสามสี่ข้อแล้วก็มาตัดนี่
ค่ะประมาณ ค่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าประมาณสัก5ข้อนะ
จ้า
เราเหลือไว้ 3 ข้อแล้วก็ตัดออกไปที่เหลือเราก็จุ่มไว้
แล้วก็ตัดได้ ค่ะ จ้า
ข้างบน1 ข้อพอดี
แล้วมันก็จะแตกออกอีกมันจะสวยมาก
ค่ะ
นี่ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วมันก็เลยห่างห่าง
อันนี้รอบที่ 2ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ มันก็เลยห่างไป
ค่ะ รอบที่2แล้วตอนนี้อะไรคะผักชีผักหอมเปรย์ใช่ไหมคะ
ผักหอมเปรย์
จะลองอธิบายผักชีฝรั่งอันนี้งามมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ผักชีฝรั่ง
FC
ทีนี้อันนี้ก็ เราจะแยกมันจะมีต้นเล็กๆตอนแรก
อ๋อเวลาเราขยายพันธุ์ยังไงคะอายุของเขา เริ่มต้นที่
อันนี้ก็จะ ระยะเวลาเดียวกันเพราะลงพร้อมกันนี่ในเดือน
ค่ะ
เหมือนกันจ้า
ประมาณ 30กว่าวันใช่ไหมคะขึ้น
จ้า อันนี้มันจะมีต้นเล็กๆค่ะมันจะมีต้นเล็กๆนี่
จะมองเห็นชัดเจนเนาะ
จ้าต้นเล็กๆเราก็จะแกะออกเนี่ยแกะออก
ค่ะ อ๋อมองเห็นชัดเจนนะคะ
ค่ะ แกะต้นเล็กๆนี่ออกแล้วก็ไป
ค่ะ
เอาไปชำ
ค่ะมองเห็นนะคะ
นี่ก็ทำต้นเดียวนี่ตอนนี้มันก็ขยาย
ค่ะ เวลาเราต้องแงะออกไปทีละต้นเพื่อที่จะขยายพันธุ์เราจะเหลือไว้หนึ่งต้นใช่ไหมคะ
หลายต้น จ้า ค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาไว้หนึ่งต้นเพราะมันจะได้ขยายต่อ
ค่ะ
มันก็จะขยายเร็วเร็วเหมือนกัน
อาหารนี้ปุ๋ยก็ ABCD เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะปุ๋ย AB เหมือนเดิม
น้ำเราจะใส่ระดับไหนคะน้ำ
น้ำก็ ประมาณ20 เซนนี่แหละ
อ๋อใส่น้ำประมาณ 20เซน
ก็ไม่เต็มกล่องจ้า ก็เต็มกล่องก็ได้
ค่ะใส่ปุ๋ย ABCD เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ปุ๋ย AB เหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เติมไปรอบเดียว ยังไม่ได้เติมอีก
อ๋อ เติมแค่รอบเดียวเหรอคะ
ค่ะเติมรอบเดียว
อ๋อ
มันยังไม่ได้เติมอีก
อย่างนี้ต้นทุนเราก็
ต้นทุนก็ประหยัดค่ะลดต้นทุนประหยัด
ต้นทุนลดต้นทุนประหยัดมากเลยอะค่ะ
แล้วที่เหลือข
ต้นทุน
องแบบสลัดอย่างนี้เราเอาออกสลัดมันยังปุ๋ยมันยังเข้มข้นอยู่แล้วก็สามารถมาเติมตัวนี้ได้
อ๋อเราตักน้ำในกล่องเหรอคะคุณพี่
เราไม่ต้องใส่ ค่ะตักน้ำในกล่องตักน้ำในกล่องสลัดนี่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วตักน้ำในกล่องสามารถตักน้ำในกล่องนี้ที่มันมีปุ๋ยเยอะแล้วใส่ไปแล้วมาสามารถมาใส่ในอีกกล่อง
จ้า ค่ะ จ้ามาใส่
กล่องใหม่ใช่ไหมคะ
เอามาใส่นี้ได้เลยเรามาเติมของตัวนี้ได้เลยแล้วไม่ต้องมาทำปุ๋ยใหม่แล้วเอาตัวนี้มาใส่
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะประหยัดปุ๋ยไปอีก
ค่ะเราสามารถ save cost ได้
จ้า ค่ะ
ค่ะประหยัดได้นะคะ
แต่สลัดก็ต้องใช้ปุ๋ยใหม่ทุกรอบ
อ๋อ
แต่พวกนี้ไม่เป็นไรเอาของสลัดมาใส่นี้สบายเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เขียวสดสวย
ค่ะสำหรับสะระแหน่กับ ผักชีฝรั่งใช่ไหมคะเราสามารถที่จะใช้น้ำปุ๋ยของ
ค่ะ
ผักสลัดได้นะคะ
ค่ะ
แต่สลัดทุกครั้งที่เราปลูกเราต้องเปลี่ยนให้เขาเสมอใช่ไหมคะ
ค่ะต้องเอาปุ๋ยใหม่ทุกรอบ
เปลี่ยนทุกครั้งเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะนำน้ำปุ๋ย
เพราะเขาจะติดเชื้อ
ดั้งเดิมของเขาไปใช้ได้
จ้า
ป้องกันอะไรคะคุณพี่
มันจะมีมันเชื้อเขาจะบอบบางกว่าพวกนี้พวกนี้มันเขาจะทนทาน
อ๋อ แสดงว่าเป็นพืชที่แข็งแรงสามารถดูแลง่ายแต่สลัดต้องทนุถนอม
ค่ะ จ้า ใช่ ค่ะ
ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ จริงๆคือจะบอบบาง
ค่ะ
ใช้
บอบบาง
คือน้ำปุ๋ยจะสกปรกไม่ได้
อืมเราจะเปลี่ยนทุกๆเท่าไหร่คะกี่วันดีคะ
คือเรา
ปกติ
เก็บแล้วก็เปลี่ยนออกเลย
อ๋อเพื่อที่จะลงต้นพันธุ์ใหม่
จ้ะ แต่ตอนช่วงปลูกถึงตอนเก็บเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน
อ๋อ
คือเราจะปลูกใหม่เราต้องเปลี่ยนออก
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ต้องเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนมาใส่พวกนี้
เก็บออกใหม่ ค่ะ
ใส่พวกนี้
อันนี้เราก็ไม่ต้องเอาไปทิ้ง
ค่ะ
เราก็สามารถประหยัด
ไม่ต้องทิ้งค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปรดต้นผัก
เรื่อง
ของเราได้ต้นพริกต้นมะเขืออะไรพวกนี้ก็ได้
โอ้สุดยอดเลยนะคะ โอเคสุดยอดเลยดี
ค่ะเอาไปใส่พวกนั้นได้
มากๆเลยนะคะ นะคะ อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไรต้นพันธุ์แบบไหนที่สามารถที่จะนำมาปลูกแบบนี้ได้อีกคะคุณพี่
คือก็มีหลายอย่างนะพวกผักปัง
ผักปังก็ได้ใช่ไหมคะ
สาระแหน่พวกไอ้
ผักปังสะระแหน่เรานำ
อะไร ผักแพรว ผักแพรวพวกนี้ก็ได้ผักขยง
ผักแพรว ผักขะแยงก็ได้
โหระพา
อ๋อ
แมงลักก็ได้ผักปังพวกนี้ได้พริกมะเขือเทศนี่ก็ได้ถั่ว
อ๋อ เลอ
แตงกวา
สุดยอด
อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ถั่วพูพวกนี้ก็ได้แต่ต้องกล่องใหญ่ๆกล่องพูมันจะกินน้ำเยอะ
ค่ะ ใช่
ถ้าถั่วพูแล้วต้องปลูกต้นเดียวเจาะกลางรูเดียวก็ปลูกทำทางให้เขา
ถ้า อ๋อ ก็คือภาชนะที่เราจะใส่นี้ก็คือต้องแล้วแต่ต้นพันธุ์
จ้าใช่
ถ้าต้นใหญ่เราก็สามารถจะใส่หนึ่งต้นเท่านั้น
ค่ะ จ้า จ้า
อย่างเช่นแตงกวาเราก็ใส่ต้นเดียวใช่ไหมคะ
ต้นเดียวค่ะต้นเดียว
อ๋อ แตงกวาเราก็ใส่ต้นเดียว
คือ ถ้าใส่หลายต้นมันก็จะแย่งอาหารกันเนาะ
แย่งอาหารกันเขาก็จะไม่โต
แล้ว เราก็จะเติมน้ำบ่อยเพราะเขาหลายต้นมันจะ
อ๋อ ค่ะ
น้ำมันจะลดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอา
อ๋อ
ทีละต้นละต้นกล่องละต้น
ค่ะ อันนี้เขาจะ
จะกินน้ำเร็ว
คุณพี่เขาจะเข้าใจในการทำ
ค่ะ
ขั้นตอนต่างๆ เพราะว่าเขาทำการศึกษามาเป็นระยะเวลา
จ้า
เป็นปีๆนะคะ
ผักกาดผักคะน้าพวกนี้ก็ได้
ค่ะ ได้หมดเลย
จะได้หมด
แต่ในอนาคตคิดว่าจะปลูกอะไรเพิ่มคะ อย่างเช่นคิดว่า
คือจะ เพิ่มไปเรื่อยๆแตงกวาตอนนี้กำลังทดลองอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
กำลังทดลองบวบพวกนี้ก็จะทำ
กำลังเอาเมล็ดมาขยายพันธุ์นะคะ
ค่ะ กำลังขยายพันธุ์แตงกวาอยู่
ค่ะ อืม
คือทำไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายให้มันทุกอย่าง
ค่ะ เราทำแล้วเรามีความสุขเนาะ
<laughs> พวกคะน้าพวกอะไรก็ ค่ะ
เราได้ตังค์ด้วย เราก็อยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค้นหาวิชาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ดีมากๆเลย แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ค่ะ แล้วภาชนะต่างๆนี้เราจะใช้แบบใหม่หรือว่าเป็นแบบรีไซเคิลค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นรีไซเคิลหรืออย่างไรคะมา ส่วนใหญ่ กล่องโฟมเนี่ยค่ะ คุณพี่ค่ะ
กล่องโฟมนี้ก็จะมา อันนี้มันจะกล่องใหญ่นะมันจะกล่องกล่องสูง
อ๋อขนาด ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ขนาดไม่เท่ากันจะกล่องใหญ่แล้วทีนี้เราก็มาตัดครึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ตัดแบ่งครึ่ง เพราะถ้ากล่องใหญ่แล้วก็มันจะต้องเปลืองปุ๋ยแล้วก็เปลืองน้ำเนาะสำหรับพืชที่มันรากไม่ยาว
ค่ะ
รากที่มันมีอายุไม่ยาวอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดือนกว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้กล่องเล็ก
อืม
ถ้ามันจะ
ค่ะ
พวกถั่วพูอะไรปลูกเป็นปีอย่างนี้พวกนี้พริกมะเขือเราต้องใช้กล่องใหญ่
ค่ะอื
กล่องนี้มันจะสูง
ม ค่ะ
เราก็ต้องไม่ต้องตัดครึ่ง มันจะมีกล่องใหญ่กว่า
อ๋อ
ค่ะ มันจะมีสะระแหน่กำลังเพาะชำอยู่ด้านโน้นค่ะ
ค่ะ อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะฝั่งโน้นไปดูฝั่งโน้นก็ได้ ทางโน้น
ทีนี้พี่อยากจะอะไรนะ แล้วเวลาตัดขายกี่วันคะพี่อยากขอทราบรายละเอียดนิดนึง
อันนี้ประมาณ
เวลาตัดผักสลัด
45 วันค่ะ
45 วันใช่ไหมคะถึงจะตัดได้
45 วันค่ะ แต่ถ้าเกินนะมันจะออกขม
อ๋อ
นะ
เวลาตัดช่วงเวลาไหนคะคุณพี่
ช่วงเช้าเช้ามืดเลยค่ะ
ให้ตัดเช้ามืด
เพราะสายมาค่ะ สายมามันจะขม
อ๋อ
มันจะ
อ๋อถ้าสายขมเลย
ค่ะ ค่ะ มันจะปล่อย คือมันจะปล่อยยางมันช่วงนั้นมันจะ ยางมันจะไม่ออกแล้วมันคือมันจะกินนะ
แต่เช้านี้เวลาละประมาณตีอะไรคะคุณพี่
ตี
ประมาณ
5 6 โมงเช้า 7 โมงเช้าค่ะ
จะเป็นอย่างดีใช่ไหมเวลานี้จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลย
อ๋อ
ทีนี้มันจะไม่ขมค่ะ
มันจะไม่ขมเวลาตัดนะคะ
คือมันปล่อยสารอะไรของมันไม่รู้มันจะไม่ขม
ค่ะ ค่ะ เขาจะมีปล่อยสารชนิดหนึ่งออกมาที่ขม
ค่ะ จ้า สารที่มันขมมันปล่อย
เวลาตัดก็คือต้องตัด ช่วงเช้ามืดนะคะ
จ้า เก็บช่วงเช้า
เช้ามืดเลย ตอนเย็นก็ไม่ได้กลางวันก็ไม่ได้นะคือเช้าอย่างเดียว
จ้าช่วงบ่ายมาสายมาหน่อย สายมาเที่ยงมาบ่ายถึงบ่ายนี่
อ๋อ
ตัดไม่ได้เลยขมเลย
ไม่ได้เลย
ขมปีเลย
ค่ะ
ถ้าเราปลูกใหม่อ่อนๆเนี่ยอาจจะได้อยู่ แต่ก็จะมันจะขมนิดนึง
ค่ะ อื
อย่างเงี้ย
ม
แต่ถ้ามันแก่แล้วถึง40-45 วันนั่นนะขมเลยนะขมปีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างสะระแหน่นี่เราต้อง อยากจะทราบสายพันธุ์เขาชื่อพันธุ์อะไรอะคะคุณพี่เวลาเราสมมุติว่าเราอยากจะไปซื้อสายพันธุ์เราจะต้องบอกเขาว่าเอาสายพันธุ์อะไรอะคะเวลาเราไปซื้อมาปลูก
สะระแหน่เราก็ตามแบบสะระแหน่บ้านเรานี่แหละค่ะไม่รู้มันสายพันธุ์อะไรสะระแหน่บ้านเรานี่แหละ
อ๋อสะแหน่แบบบ้านๆนี่เหรอคะ เขามีสายพันธุ์ของเขาไหมคะชื่อพันธุ์อะไรอะคะ
ก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะ
อ๋อแต่เราก็
คือก็สะระแหน่แบบบ้านๆเราของบ้านเรานี่แหละ
อ๋อแบบบ้านเราชาวบ้านกันปลูกกันต่อๆมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ คือสายพันธุ์ของบ้านๆเราปลูกมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
มันจะใบใหญ่มากนะนี่สวยใบใหญ่ใหญ่มากเลยนะ
สะระแหน่ ใหญ่มากๆเลยอะค่ะ แล้วกี่วันจริงๆแล้วกี่วันถึงจะได้ตัดไปขายแบบสมบูรณ์แบบที่สุดอะค่ะ
ก็เดือนครึ่งมันก็ตัดได้แล้ว
ประมาณเดือนครึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ บางทีเราใส่ปุ๋ยอะไรทันเวลานั่นก็มันก็ได้มันก็แล้วแต่
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยถ้ามัน
ค่ะ
อะไรดูแลมันไม่ดีมันก็จะช้ามันก็จะเหลืองซีดอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะแล้วมียาเร่งโตไหมคะเราจะต้องใส่อะไรที่มันโตเร็วอะไรมีไหมคะ
คือไม่มีค่ะถ้ามันออกขาวขาวซีดแปลว่าปุ๋ยมันหมด
ปุ๋ยเขาแบบน้อยลงใช่ไหมคะ
เราก็ ค่ะปุ๋ยน้อย
เราต้องเพิ่มให้เขาใช่ไหมคะ
เราต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไปให้ปุ๋ยพอแล้วมันก็จะสวยสวยเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่ถ้า
โตไวมากค่ะสะระแหน่โตไวโตไวมาก
โตไวใช่ไหมคะ แล้วอย่างเราเอาไปนำไปขายนี่ขายกันยังไงอะคะเป็นกำหรือว่าเป็นกิโลคะ
อ๋อ กำหนึ่งช่วงนี้ก็จะ10 บาทนะคะช่วงนี้มันไม่ค่อยมีค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมี
อ๋อ ค่ะขาดตลาดใช่ไหมคะช่วงหน้าฝนนะคะ
ขาดตลาดค่ะ 10 บาท คือก็กำไม่ใหญ่นะปกติมันก็จะขาย5 บาทนี่แหละกำหนึ่งมันบ้านเราอ่ะขายให้บ้านเราค่ะ
ค่ะบ้านเรา ค่ะ
ทีนี้ช่วงนี้มันจะเป็น10 บาท10 บาทก็ยังไม่มีขายค่ะช่วงเนี้ย
ค่ะต้นหอมด้วยนะคะ
ตลาด ค่ะต
ต้นหอมก็ขาดตลาด้เวลาหน้าฝนใช่
นหอมก็ขาดตลาด ต้นหอมก็จะเอามาลงกล่องเหมือนกันตอนนี้สั่งหัวหอมเขาอยู่
นะคะ ค่ะแล้วอย่าง ผักชีฝรั่งเนี้ยค่ะอายุเขาจะเป็นยังไงคะ
อันนี้จะนาน
มีสายพันธุ์อะไรไหมคะ
อันนี้ก็แบบ มันจะเป็น
ค่ะ
แบบผักชีบ้านเรา ผักชีบ้านเรานี้
ค่ะ
แบบอีกพันหนึ่งมันก็จะยาวไม่มันไม่ค่อยจะแตกกอนะพวกนั้นมันจะใบยาวๆใบใหญ่ๆใบยาวเลยล่ะ
อ๋อมันคนละผัดสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
คนละสายพันธุ์ที่เขาขายแบบ ทั่วไปตามตลาดอ่ะของตลาดน่ะมันไม่ค่อยหอมเหมือนของบ้านเรา
มันจะไม่ค่อยหอมใช่ไหม อ๋อแต่สายพันธุ์ของเราจะหอมกว่าเหรอคะ
จ้ะ ของบ้านเราน่ะจะใบเล็กใบสั้นต้นสั้นต้นไม่ยาวอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันจะแตกกอแตกกอดีกว่าของเขาของเขาไม่ค่อยืแตกกอแล้วมันจะเป็นต้นเดียวต้นเดียวเลย
อ ม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอ่ะมันจะไม่หอมพวกนั้นมันจะค่อยหอม
ค่ะ
แต่นี้ปลูกบ้านๆเรามันจะหอมกว่า
ดู อยากจะให้เพื่อนๆดูสิใบดูใบสะระแหน่
ค่ะ
ใบใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆสีเขียวเข้มเลยอะค่ะนี่
ใบสวยใบใหญ่
เข้มเลยอะค่ะสวยงามมากเลย
แต่ถ้าตอนเช้ามันจะเข้มกว่านี้อีกตอนเช้ามันจะกินอาหารและส่วนช่วง
ค่ะ อ๋อ
นี้มันจะคาย
ค่ะ
อาหารมันจะใบซีดเข้าไปต้นผักอ่ะ
ค่ะ ค่ะจะขอคำแนะนำถ้าสมมุติว่ามีคนกำลังตกงานมีน้องๆที่สนใจอยากจะทำจะต้องเริ่มต้นยังไงดีคะสมมุติว่า
ค่ะ
โดนเลิกจ้างงานมาจากต่างจังหวัดหรือจากโรงงานหรืออะไรประมาณอยากเปลี่ยนอาชีพอะไรประมาณนี้ค่ะเรา
อยากจะทดลองใช่ไหมคะ
อยากจะขอคำแนะนำใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ทดลองได้ค่ะ
พอจะทำไปเป็นทำอาชีพได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ
จากที่เราทำกินทดลองทำกินแล้วก็ คือทดลองทำแล้วก็ดูว่าผักมันจะเป็นยังไงมายังไงเราทดสอบใจของผักแล้ว ทดลองว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องเรียนรู้กับผักนะ จากกล่องหนึ่งสองกล่องแล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆ ทีแรกเราก็ปลูกกินต้องเรียนรู้กับมันว่ามันเป็นยังไงต้องเข้าใจศึกษามันก่อนทีนี้เราเข้าใจเรา แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สามารถปลูกได้เยอะๆได้แล้วก็ขายได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดว่าตลาดจะขายดีไหมหรืออะไรไม่ต้องไปคิดเลยตอนนั้นอ่ะ
คือให้ทำก่อนใช่ไหมคะอ๋อลงมือก่อน
เราทดสอบ ค่ะทดสอบก่อนทดสอบ ค่ะ
ค่ะ
ให้มันเข้าใจกับงานก่อน
ค่ะ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันทำไม่ยากหรอกทำผักทำไม่ยาก เราทดสอบว่ามันเป็นยังไงยังไงเรียนรู้ แล้วทีนี้เข้าใจแล้วเราต้องขยายไปเรื่อยตอนแรกก็ไปแจกคนโน้นคนนี้กินมั่ง เดี๋ยวต่อไปเขาก็ซื้อเอง
ค่ะ
ไปตลาดไปนั่นเขาก็เดี๋ยวก็ได้ขายตอนนี้ทำไม่ทันค่ะตอนนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ลูกค้าเยอะ
แล้วที่สมมุติว่าน้องเขาไปเริ่มต้นใหม่นี่ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไรถึงจะมีรายได้อะคะ นานไหมคะที่จะศึกษา เรียนรู้เนี่ยค่ะนานไหมคะ
ศึกษา
ค่ะ
ก็ประมาณ
จะใช้เวลานานไหมถึงจะได้มีรายได้อะค่ะ
ใช้เวลา เราต้องดูว่าเราเวลาเราปลูกแล้วตอนมันโตมันจะเป็นยังไงมันจะโตให้เราไหม ก็3 เดือน4 เดือนเนาะมันถึงจะได้ผลมันถึงจะรู้เนาะเราก็เรียนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ไม่นานหรอกศึกษาไปเรื่อยก็ปีหนึ่งอ่ะอันเนี้ย
ค่ะ
ถ้าใครสนใจจริงๆก็ปีนี้ปีหนึ่ง
อย่างสมมุติว่ามีคนจะ
แต่ อยู่นี่มันศึกษา3 ปีนะเนี่ย
ค่ะเพราะว่า <chuckles>
<laughs> เรียนรู้มาเนี่ย
เรียนรู้ด้วยตนเองไม่ได้ผ่านการอบรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่รู้เลย ค่ะไม่ ได้ไปอบรมกับใครไม่ได้ไปไหนเลย
ใช้ ใช้ความพยายามความอดทนของตัวเองเก่งมากๆเลยอะค่ะ
พยายาม ค่ะ เรียนรู้กับเขากับผักเอง
ค่ะ
แล้วได้ผลนะตอนนี้ก็เป็น3 ปี
3 ปีเต็มเลยนะคะ
ค่ะ 3 ปีเลยล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องซื้อโน่นอะไรให้มัน
ไร ค่ะ
ขาดอะไรมันจะเป็นยังไงศึกษาว่า
ค่ะ
มันชอบอะไรมั่งมันจะให้
ค่ะ
เราทำยังไงกับมันมั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่อยๆดูศึกษาไป แล้วก็จะรู้ ทีนี้ไม่ยากทีนี้
ค่ะ
ไม่ยาก
ต้องเริ่มต้นที่เงินทุนต้องมีเงินทุนเท่าไรคะ
เงินทุน
ประมาณเท่าไรคะ
ที่แรก ก็ซื้อถาดมานะ100-200นี่แหละ
เริ่มต้น
ฟองน้ำที่มาปลูกผักอ่ะ ก็ไปซื้อฟองน้ำก่อสร้างอ่ะแผ่นละ10
ค่ะ
บาท
แผ่นละ 10 บาทนะคะ
7-8 บาทค่ะ นี่แหละ
เพื่อจะมาเพาะเมล็ด
มาเพาะก็ซื้อมาแค่นี้แผ่นเดียวแล้วก็ซื้อถาดเพาะมา20
ค่ะ แล้วก็
บาท
ค่ะ
ซื้อมาถาดหนึ่งทีแรก
ค่ะ
ทีนี้กล่องโฟมก็เอามามีกล่องเดียวแล้วก็มาตัดแผ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เจาะรู
อย่างสมมุติว่าเราไม่มีต้นทุนเราสามารถจะดัดแปลงได้ไหมคะใช้ขวดพลาสติกรีไซเคิลได้ไหมคะคุณพี่
อันนี้ดัด ได้ค่ะตัด
ตัดขวดให้เป็นลักษณะคล้ายๆใช่ไหมคะ
ปากขวด ตัดขวดเอาที่มีฝาเอาฝามันลงเอาเปิดฝาเนาะมันจะมีเป็นฝาขวด
อ๋อ ค่ะ
เราเอาปากขวดลงตรงนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นขวดเนาะแล้วจะตัดออก
อ๋อ สามารถจะทำขวดรีไซเคิลมาปลูกได้นะคะ
ค่ะ ค่ะตัดขวดแล้วก็
ก็คือเป็นการลดต้นทุน
เอา ฟองน้ำใส่แล้วก็หย่อนลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็หย่อนลงตามรูมันนี่แหละได้ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะ
ค่ะ
เราก็ใช้ บล็อกหัวเทียนอ่ะเอาไปเผาไฟ
อ๋อ
แล้วก็จี้ลงไปแผ่นโฟมนี้แล้วก็ตัดแผ่นฟองน้ำแผ่นเล็กๆก็ยัดลงไปเลย
ค่ะ อ๋อ
ถ้าไม่อยากตัดขวดแล้วไม่อยากอะไรก็สามารถทำได้
ค่ะ
ก็ยังไม่ใส่ก็ได้ ทีนี้ที่ใส่นี่นะที่เราใส่คือมันจะกันเชื้อโรคเชื้อรากันตะไคร่น้ำที่มากินผักนี่แหละ
ค่ะ
มันผักมันก็จะโตเร็ว
ค่ะ
ถ้าเราใส่น่ะถ้าเราใส่ถ้วยอะไรพวกนี้ผักก็จะโตเร็วแต่ถ้าไม่ใส่ก็จะโตแต่มันจะโตช้า
ค่ะ
คือเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆว่ามันเป็นตรงไหนมันเป็นยังไงมันผิดพลาดอะไรของมันตรงไหนอย่างเงี้ย
เราต้องรู้จักสังเกตต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆไปด้วย
จ้าสังเกต ค่ะ คือ
ค่ะ
วิจัยไปเรื่อยๆวิจัยไปทุกวัน
ค่ะวิจัยไปด้วย <laughs> ค่ะ
<laughs> ดูทุกวันว่ามันผิดอะไรมันจะได้อยากต้องการยังไง
แล้วพลาสติกนี้ไม่ใส่ได้ไหมคะสมมุติว่าพลาสติกที่อยู่บนเนี้ยค่ะกันอะไรบ้างได้บ้างคะมีประโยชน์อย่างไรคะ
พลาสติกถ้าหน้าฝนก็ต้องกันฝนค่ะถ้ามันโดนฝนมันก็จะเป็นเชื้อราเป็นโรคเชื้อราเพราะเราไม่ฉีดยาเชื้อราไงก็เลยต้องใส่พลาสติก
อ๋อ ค่ะ ก็เลยต้องใส่พลาสติกตัวนี้นะคะ
เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราอะไรเลยค่ะ
ป้องกัน ค่ะ
แต่ถ้าเอาออกได้ต้องเป็นช่วงไม่หน้าฝนเราไม่ต้องใส่เลย
ค่ะ
ใส่แต่ตะแลนนี่พอ
ค่ะ
กันแดดแดดร้อยไม่ต้องให้มันร้อยทีนี้มันก็จะกัน 50%
อืม แต่อันนี้เราใช้ได้นาน
อันนี้เลยใช้ได้นานค่ะ
ลงทุนครั้งเดียวก็คือใช้ไปได้นานๆใช่ไหมคะ
ปี กะเป็นปีเลยปีหนึ่ง
อืม
เราก็เก็บไว้ให้ดีถ้าเก็บดีๆก็ปีหลังแล้วก็มาใช้ได้ไหม
ค่ะ พอเราเลิกใช้เราก็พับ
พับเก็บ
เก็บให้เรียบร้อยใส่กล่องเก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
ปีหลัง จะใส่กล่องเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ใช้อีก อันนี้แล้วก็ตัดใส่ แล้วก็ผ้ายางนี้แหละ
ค่ะ
เอามาตัดแต่ใครไม่มีเวลามาทำอย่างนี้มาตัดอย่างนี้ก็สามารถใช้ถุงดำได้ถุงขยะใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็มากลุ่มเอามาห่อได้แล้วก็ปลูกได้
ค่ะ อันนี้พี่เขาจะตัดพลาสติกชนิดเดียวกันนะคะมาหล่อ
อันนี้
มาห่อในกล่องนี้นะคะ
มาห่อ
แล้วมาลองเพื่อที่จะรองรับน้ำไม่ให้มันรั่วเพราะว่ากล่องเราจะ ใช้กล่องรีไซเคิลไม่ใช่กล่อง100%นะคะสามารถที่จะป้องกันได้ เราต้องใช้สกอตเทปนะคะ
ป้องกันเชื้อโรค
ให้ทำวิธีทำนะคะ
วัดเทปก็ติด อันนี้ก็มอดแล้วเนี่ยมอด
ค่ะ ค่ะมอดมากับไม้ไผ่
<laughs> มอดมากับไม้ไผ่อ่ะ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะคะที่ใครสนใจก็คือมีกล่องโฟมมีพลาสติก นะคะก็มีไม้ไผ่เรามีอะไรที่ลดต้นทุนได้มีไม้ไผ่มีพลาสติกมีกล่อง นะคะเพื่อที่จะมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ อย่างเช่นถ้วยที่ใส่ต้นพืชนี้ก็สามารถใช้ขวด รีไซเคิลได้นะคะ ถ้าเราอยากจะประหยัดต้นทุนนะคะ เราควรที่จะเริ่มต้นจาก
ถ้าเราอยากทดลองใช้ขวดไปก่อนก็ได้
ค่ะ จากน้อยไปหามากเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ
ฝาขวด
อยากจะถามคุณพี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะ มาเรียนรู้หาประสบการณ์เพื่อที่จะไปทำอาชีพ เราจะเปิดคอร์สสอนไหมคะ สอนคอร์สละเท่าไหร่หรืออย่างไรคะ
ก็ประมาณถ้าคอร์สหนึ่งก็จบคอร์สเลยจนผักได้ใช้ได้กินได้อะไรอย่างนี้ก็สอน5,000นะคะเคยสอนนะค่ะ 5,000 ค่ะ
ค่ะ 5,000ต่อคนนะคะ ค่ะ แล้วสมมุติว่าต้องมาเรียนที่นี่อย่างเดียวนะคะ
ก็ต้องมาเรียน
เราไม่ได้ออกนอกสถานที่
ค่ะไม่ได้ไปไกล
ต้องมาเรียนรู้ที่นี่อย่างเดียว
แต่ถ้าใกล้ๆก็จะไปดูแลให้อยู่แต่ถ้าไกล ก็ไม่ได้ไป
ไปไกลมากไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องดูแล
ไม่ได้เพราะ ค่ะเราต้องดูแลนี่ดูแลค่ะ
สวนผักของเราใช่ไหมคะ
ต้องเที่ยวเดินดูตลอดว่าจะเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็ไปตลาดด้วยอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่มีเวลาค่ะ
ค่ะ เพราะว่าต้องไปตลาดนี้ไปทำอะไรอะคะ
ก็ไปขายนี่เก็บนี่ไปขายเลยค่ะ
อ๋อ เราเอาผักไปส่ง
ตอนแรก ค่ะ
ลูกค้าเรา ลูกค้าประจำเรา
ตอนแรกก็เริ่มจากทำกินตอนนี้ขายแล้ว
ค่ะ
ลูกค้าทำ ผลิตไม่ทันแล้วไม่ทันลูกค้า <laughs> ลูกค้าบ่นแล้ว
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็คือผลิตสินค้าไม่ทันลูกค้านะคะ
อ่า ค่ะ
เพื่อนๆถ้าใครสนใจยังไงฝากเบอร์โทรนิดนึงนะคะ
ทำไม่ทัน เบอร์โทรเนี่ย
คุณพี่รัตน์ ค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจ
080-334-6198ค่ะ
ค่ะ โทรหาพี่รัฐได้โดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะโทรได้เลยค่ะ
ค่ะใครอยากที่จะมีอาชีพนะคะ
ทักมาเลยค่ะค่ะ
มาเรียนรู้ที่นี่ได้นะคะ
สนใจมีปัญหาอะไรก็โทรมาเลยค่ะ
ค่ะ จะสอนให้ไม่มีกั๊กเลยนะคะให้มีอาชีพติดตัวไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะไปทำมาหากินได้เลยนะคะ นะคะ
ใครตกงานสนใจก็
ใช่ใครอยากจะเปลี่
ทักมาค่ะ
ยนงานใหม่ อาจจะอยากทำเกี่ยวกับ ผักที่ปลูกในน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรที่จะฝากน้องๆอีกไหมคะ ที่ใครสนใจอะไรยังไง เราจะปิดคลิปแล้วนะคะ
ค่ะ คือถ้าใครสนใจก็หัดทำเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ขายนะคะอันดับแรกเราก็คือ
ค่ะ ใจรักเนาะ
ใจรักถ้าใจรักนะมันจะสำเร็จทุกคนแต่ถ้าใจไม่รักอะคือทำยังไงก็ไม่สำเร็จเพราะ
ใจรัก ใช่ <chuckles>
<laughs> ถ้ารักแล้วเราจะเอาเลยเต็มที่เลยมันจะเป็นยังไงแล้วก็บุกลุยไปเลยคือมันก็จะสำเร็จค่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องคิดว่าตลาดจะยังไงยังไงคือไม่ต้องถามตลาดเลยคือตอนนี้ทำกินไปก่อนให้ได้ให้ไม่ผ่านการทำกินเลยทำกินได้นอกนั้นเดี๋ยวมันขยายไปเองอัตโนมัติเลยถ้าเราทำได้ทำสวยแล้ว
ค่ะ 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 แล้ว อยากจะให้เริ่มจากน้อยไปหามากเนาะ
ค่ะเริ่มจากน้อยไปหามาก
พอเราทำไปได้เรื่อยๆ เราค่อยๆขยายฐานไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จะดีกว่า
อย่าเพิ่งเอามาลงทุนใหญ่แบบใหญ่ๆเลยเพราะเราต้องเรียนรู้ก่อนเรียนรู้เล็กๆไปก่อน
ใช่ลงทุนจากน้อย ค่ะ ว่าเราชอบจริงไหม เราสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้จริงไหม เรามีความสุขกับ
ค่ะ
ในการทำแบบนี้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
รักต้นไม้จริงหรือเปล่า
จ้า
อะไรประมาณนี้นะคะ
คือมัน ถ้าเราไม่อยากปลูกสลัดแล้วก็มันมีหอม มีพวกคะน้าผักกาดอะไรพวกคะน้า ฮ่องกงอะไรพวกนี้ฮ่องเต้อะไรพวกนี้ปลูกสามารถปลูกได้พริกมะเขือเทศ ก็สามารถปลูกได้ ทุกอย่างแตงกวาถั่วพวกนี้ถั่วฝักยาวพวกนี้ปลูกได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
มันไม่ซีเรียสมันจะมีความสุขกับพืชที่เราทดลองปลูกขึ้นมาเราจะมีความสุขไปทุกวัน
เนาะ ขนาดมือกล้องมาตรงนี้
ค่ะ
มาดูนะยังมีความสุขแทนเลยเพราะว่ามองไปตรงไหนก็คือมีแต่ความสำเร็จ
<laughs> ค่ะ
มีแต่รายได้ทำมากเราก็ได้ตังค์มากทำน้อยเราก็ได้ตังค์น้อยเอาที่เรา
ค่ะ ค่ะ
พอใจนะคะแบบพอเพียงพอมีความสุขนะคะ เป็นการรักษา โรคเป็นการบำบัดโรคชนิดหนึ่งโดยพี่เขาก็มีโรคประจำตัวอะไรคะ
ค่ะ
มีโรคประจำตัวแต่ก่อนเป็นอะไรคะ
คือแต่ก่อนก็เคยมัน แต่ก่อนนะคือแบบอยู่บ้านนะมันเป็นอากาศไม่ดีปอดก็ไม่ดีหายใจแล้วก็เหนื่อย่ง่ายอะไรพวกนี้
ใช ค่ะ
มันจะเหนื่อยจะหอบ
ค่ะ
มีแต่นั่งนั่งนอนนอนนะอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรพอมาอยู่ที่มันมีสวนทำสวนทำอะไรก็เดินทั้งวันคือ
ค่ะ
มันแข็งแรงไปนะมันไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยอะไรเลยนะ
ไม่ค่อยได้หาหมอเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ค่อยได้หาหมอเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะมันคือมันอากาศดีสดชื่นเราก็มีความสุขกับงานของเราอย่างนี้
แสดงว่าใช้ ค่ะ ค่ะ
มันคือลืมเจ็บลืมไข้ลืมป่วยอะไรไปเลยนะ
เพลินไปเลยแล้วเราก็มีความสุขไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเพลินไปเลยค่ะมีความสุขค่ะ ก็ตัวเล็กเนี่ยแต่ไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะมัน
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้สุดท้ายจริงๆขออุปกรณ์ที่จะต้องทำค่ะต้องมีอะไรบ้าง
<laughs> ค่ะดี
แล้วก็จะขอจบคลิปเลยอะค่ะ
อุปกรณ์ คือจะมีกล่องโฟมนะคะกล่องกุ้งเขาเรียกว่ากล่องกุ้งเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีถ้าใครไม่อยาก
พลาสติกนะคะ
เย็บพลาสติกเสียเวลาขี้เกียจก็ซื้อถุงดำใหญ่ๆถุงขยะแล้วก็มาห่อก็ได้
ค่ะ ค่ะ แต่สีขาวก็ดูดีนะคะคุณพี่เพราะว่าเราจะดูสะอาดตา
ค่ะ นะสีขาวสีขาวก็ได้
ดู ค่ะดูปลอดภัยดีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีถ้วยปลูกเนี่ยถ้วยปลูกไม่ใช่นี่ก็ตัดขวดก็ได้
ถ้าเราไม่ใช้อันนี้เราก็ ใช้ขวดรีไซเคิลนะคะอุปกรณ์มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละมันก็ไม่ยาก
ค่ะ
แล้วก็มีฟองน้ำนี่แหละฟอง
ค่ะฟองน้ำนะคะฟองน้ำที่อยู่กับ
น้ำปลูกเนี่ยฟองน้ำ
ที่ปลูกผักอะค่ะ
จ้า แล้วก็มีปุ๋ย AB
ปุ๋ย AB แล้วมีพลาสติกแล้วมีโครง
AB
ตรงนี้เราก็ใช้ไม้ยูคาก็ได้นะคะแล้วก็มีไม้ไผ่ทั่วไปต้นทุนต่ำ
ไม้ค่ะไม้ไผ่ ค่ะ
นะคะแล้วก็น้ำเราใช้น้ำบาดาลหรือน้ำบ่อน้ำอะไรคะ
คือถ้าน้ำบาดาล น้ำมันจะไม่เหมือนกันนะ
เราใช้น้ำอะไรคะ
น้ำแต่ละที่อ่ะ น้ำบาดาลเนี่ยต้องเปิดต้องมาพักก่อนคือน้ำที่ไม่มีคลอรีนอ่ะ
อ๋อ ค่ะต้องพักก่อนนะคะ
ค่ะ ต้องเอามาพักก่อนน้ำบาดาลน้ำประปาแล้วพวกนี้ต้องเอามาพักก่อน
ค่ะ ค่ะดีเลยค่ะ
แต่ที่น้ำทำตรงนี้ก็ใช้น้ำประปาอยู่แต่ไม่มีคลอรีนไม่มีอะไรคือเอามา
ค่ะ
ลงแล้วก็ปลูกได้เลยคือที่นี่น้ำดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เนาะ
อืมค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจก็อย่าลืม
แล้วทดลองถ้าอย่างมากแล้วก็ทำเนี่ย แค่เนี้ย ทำหลังคาเดียวเนี่ยแค่นี้ละแปลงเดียวแค่นี้เราก็ลองหัดทำดูแล้วผ่านตรงนี้ได้แล้วก็สบายแล้ว
ค่ะ ค่ะฝากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับ Happy Garden by B นะคะตอนนี้ก็คือผักที่ผลิตในสวนของคุณพี่รัตน์นี้นะคะ ไม่พอขายนะคะ ตอนนี้ไม่พอนะคะ ไม่พอขายเลย
ลูกค้าแย่งกันทุกวัน
ค่ะลูกค้ารอเลยค่ะ ลูกค้าประจำค่ะวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะค่ะขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ
สลัด ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ